สวัสดีครับ อู่ช่างนพโป่งสะเก็ดนะครับ วันนี้ก็งานช่วยเหลือรถไทรทันเกียร์ออโต้ครับ อาการใส่เกียร์ไม่ได้นะครับ ตอนนี้เราก็มาตรวจสอบเบื้องต้นนะลองโยกคันเกียร์ดู พบว่าคันเกียร์ มีปัญหาน่าจะเป็นที่สายเกียร์หลุดนะ เพราะว่า ลองเสียบแล้วโยกมาแล้วตำแหน่งเกียร์ที่หน้าปัดไม่ขึ้นตาม ระดับไอ้ตามไอ้คันเกียร์นะผมวันนี้เราจะทำการรื้อชุดครอบออกมานะผมก็ทำการ ดึงใส่เกียร์นะตอนมาขั้นใดที่จะทำเองก็ตอนนี้เราจะมาทำกัน เบื้องต้นให้ดูเลยนะครับท่านว่าขั้นตอนแรกก็ถอดชุดครอบเกียร์แล้วก็ถอด ตัวมือจับเกียร์เราสังเกตด้านสายตัวนี้นะครับ มันจะหลุดออกจาก ทุ่งเดือยที่มันเสียบนะครับ ถ้าหากเราที่มีอุปกรณ์ก็สามารถงัดแล้วเอาใส่ได้ให้ก็สามารถเดินทางไปต่อได้นะหากท่านใดไม่สามารถทำเองได้ก็สามารถติดต่อได้ที่อู่ช่างนพโป่งสะเก็ดได้ตลอดเวลาครับขอบคุณครับ